สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ชื่อนางสาวศศิประภา ยางงาม ชื่อเล่นชื่อเอนะคะ อายุ 32 ปี เอขายกระเป๋าหนังปลากระเบน กระเป๋าหนังจระเข้และกระเป๋าหนังงูแท้นะคะ เป็นงานคุณภาพระดับส่งออก ขายให้ในราคาที่ถูกมาก มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ร้านของเออยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการถนนแพร่กษาซอยเทศบาลบางปู 36 เข้ามาในซอย 200 เมตร อยู่ขวามือตึกสีม่วง ชื่อร้านอนันต์ทรัพย์นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจ อยากจะมารับชมสินค้าที่ร้านมาได้เลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะคะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มค่ะ และถ้าอยากสั่งสินค้าก็อย่าลืม inbox เข้ามานะคะ แคปภาพสินค้า ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋ทำคลิปให้พี่ได้ชมกระเป๋าสะพายมินิหนังงูนะคะ เป็นงูใหญ่สวยหรูโดดเด่นใช้งานดี วัตถุดิบแน่น และที่สำคัญขายให้ในราคาถูกเหลือเกิน กระเป๋าสะพายมินิหนังงูตัวนี้ขนาด 8.5 นิ้วสูง 4 นิ้วและหนา 3 นิ้ว ใช้งูแบบ 360 องศา รวมไปถึงตัวสายสะพายด้านหน้าด้านหลัง เป็นหนังงูหมดเลย วัตถุดิบแน่นมาก ขายให้ในราคาเพียง 2,200 บาทเท่านั้น แถมพวงกุญแจให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิมนะคะ จริงๆแล้วถ้าใช้วัตถุดิบเยอะขนาดนี้ ถ้าขึ้นห้างทั้งในแล้วก็ต่างประเทศอย่างน้อยๆต้องมี 2-3 หมื่นเลยนะคะ กระเป๋าสะพายหนังงู กระเป๋าที่สวยหรู ตั้งแต่วันนี้จนวันไหนวันหน้าวันในอนาคต ตั้งแต่ประเทศนี้ยันประเทศไหนพี่ๆเดินไปประเทศไหนก็รับประกันได้ว่าสวยและโดดเด่นแน่นอน เพราะว่าวัตถุดิบของเอ๋เป็นวัตถุดิบที่หายากและยากต่อการลอกเลียนแบบนะคะ 2,200 บาทสีชมพูกะปิค่ะ พี่ๆชมความงามนะคะ อันนี้ผลิตจากท้องงู ซึ่งอันเนี้ยพี่ๆดูนะเป็นเกล็ดงูแบบธรรมชาติธรรมชาติเลย หนัง exotic เนี่ยคือพี่ๆจะได้ความเป็นธรรมชาติของเขา ซึ่งของปลอมจะลอกเลียนแบบไม่ได้ แล้วก็ไม่มีวันเหมือนนะคะ ท้องงูเห็นเกล็ดใหญ่ๆอย่างนี้งู 4-5 เมตรอย่างต่ำค่ะพี่ๆ แล้วก้นกระเป๋าการวางตำแหน่ง ดูการวางตำแหน่งด้วยนะคะ เพราะว่าเราวางตำแหน่งที่สวยและ balance กันมากๆ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาซับในเป็นหนังวัวนะคะ ต้นทุนในการผลิตสูงวัตถุดิบแน่น ดีไซน์สวยและน่ารักใช้งานดีใช้งานพลิ้วๆเบาๆสบายๆ น่ารักน่ารักไม่ปวดหลังใช้ได้ทุกวันได้เลยนะคะ ช่อง ด้านในนะคะ แล้วก็ช่องซิปตรงนี้จะเป็นผ้าร่มนะคะ ราคา 2,200 บาทเท่านั้นสำหรับวัตถุดิบขนาดนี้แน่นขนาดนี้ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ พี่ๆขาแล้วดีไซน์น่ารักและทันสมัยมากตัวนี้คือทำยากและค่าแรงสูง ปกติกระเป๋าสะพายเล็กๆทั่วไปจะไม่มี detail เยอะขนาดนี้ แต่ตัวนี้ลูกเล่นหน้าหลังซ้ายขวาคือลูกเล่นนางเยอะและค่าแรงจะต้องสูง เพราะว่าจะต้องผลิตจากช่างที่มีฝีมือเท่านั้น ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปเป็นสีเหลืองล้างลาย ท้องงูสีเหลืองล้างลาย เกล็ดงูใหญ่และสวยมากบริเวณท้องงูนะคะ ก็เป็นอีกบริเวณหนึ่งที่ต้องบอกว่าจริงๆอะแพงกว่าหลังงูด้วยซ้ำแล้วมันเป็นงูตัวใหญ่ค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้าด้านหลังสีสวยสดและก็โดดเด่นมากการวางตำแหน่งพี่ๆขาดูการวางตำแหน่งเอากลางท้องมาลงให้แบบนี้ทำยากนะคะ ไม่ใช่ว่าจะหาหนังหรือเอาเศษหนังมาใส่ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือการวางกลางท้องหนังงูคืออยู่ที่ใต้กระเป๋าทั้งสองฝั่งแบบนี้ต้องบอกเลยว่า เจาะเอาแต่ตรงกลางท้องมันวัตถุดิบคือเราจะเอาเศษมาทำไม่ได้ อันนี้น้องเอ๋ย้ำก่อนนะคะ วัตถุดิบแน่นแล้วก็เลือกหนังสวยๆลงแบบหน้าหลังซ้ายขวารวมไปถึงก้นกระเป๋าและหนังด้านในที่เป็นหนังวัว สีเดียวกันกับด้านนอก ต้นทุนก็สูงมากแต่เราขาย 2,200 บาทนี่คือราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ สีเหลืองนะคะก็จะเป็นสีที่มีความรู้สึกโดดเด่นหรูหรา อลังการ ใส่เครื่องสำอางนะคะใส่มือถือใส่กระเป๋าตังค์ใบเล็ก กระเป๋าใบนี้ถือเป็นคลัตช์ก็สวยเวลาใช้งานเนี่ยพี่ๆไม่ต้องกลัวว่ากระเป๋าจะหกขล้มตีละหกเขมรตีลังกาเลยเพราะว่าเราออกแบบมาเพื่อให้เขาเนี่ยตั้งตระหง่านสวย ถือไปตั้งตรงโต๊ะที่ไหนไปตั้งที่ร้านอาหารที่ไหนก็สวยและโดดเด่นแน่นอน ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวเดี๋ยวน้องเอ๋ใช้งานให้พี่ๆดู ช่วยปรับสายสะพายให้สั้นหน่อยนะคะ สายสะพายปรับระดับได้นะคะ ตัวสายสะพายเนี่ยพี่ๆขาพี่ๆดูวัตถุดิบนะคะ แน่นมาก ด้านหน้าด้านหลังเป็นหนังงูนะคะ คือเจ้าแม่มาเองเลยก็ว่าได้เนี่ยค่ะพี่ๆดูด้านฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก้นกระเป๋าลงกลางท้องงูสวยๆรวมไปถึงตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณกระดุมคือการลงเนี่ยจะหาเศษมาลงมั่วซั่วไม่ได้ เพราะว่าลงยังไงให้สวยแล้วก็ balance กันขนาดนี้ ทั้งตัวกระดุมด้านหน้าด้านหลังรวมไปถึงท้องที่ก้นกระเป๋าด้วยนะคะ สวยและหรูมาก ข้างใน แบบนี้ค่ะ ใบนี้เนี่ยมีไว้สำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันถือออกงานใช้งานแบบเบาๆสบายๆน่ารักน่ารักสวยๆสีสวยๆเป็นงูล้างลายสีพื้นนะคะ 2,200 บาท ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปค่ะ สีส้ม น้องเอ๋ใช้งานให้ดู ตัวนี้จะเป็นสีส้มพีชนะคะ สีส้มแบบนวลๆ สีส้มตัวนี้จะผลิตจากบริเวณหลังของงูนะคะ บริเวณหลังของงูเป็นเกล็ดงูสวยๆ มองเข้ามาแล้วมีความสวยแล้วก็สะดุดตามากนะคะ เวลามองจะให้ความรู้สึก เดียวกับสีโอโรสเลยนะคะ ชมความงามค่ะ ดูเกล็ดงูนะคะ ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ก้นกระเป๋าเป็นหนังงูแท้ 1,000,000% ที่มาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ความสวยของงานมีความพิถีพิถันมีความประณีตนะคะ มีความละเอียดทั้งด้านนอกและก็ด้านใน และที่สำคัญน้องเอ๋ขายไม่แพงนะคะ 2,200 บาทเท่านั้น กับกระเป๋าที่สวยหรูโดดเด่นและเบาและไม่ซ้ำใคร ตัวนี้น้ำหนักเบาใช้ได้สบายเลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปเรามาชมสีดำค่ะ สีดำเงาสวยน่ารัก น่ารักมากจะสะพายข้างจะ crossbody นะคะ พี่ๆขาตัวนี้คือมันอยู่ทรง มันอยู่ทรงมากๆ เราทำทรงออกมาดี เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ด้านนอกด้านในในส่วนที่มองเห็นและส่วนที่มองไม่เห็นใช้แบบของดีหมดเลยเพื่อให้เนี่ยกระเป๋าเนี่ยอยู่ทรงแล้วก็ใช้งานดีนะคะ วัตถุดิบนะคะ ตัวนี้คือดาราเซเลบทั้งในแล้วก็ต่างประเทศใช้ถือกันแบบอลังการ ตามห้างมีขายนะคะพี่ๆยิ่งถ้าห้างต่างประเทศแล้วเนี่ยตัวนี้คืออย่างน้อยๆต้องมี 20,000 กว่าบาทน้องเอกขาย 2,200 บาทนะคะกำไรน้อยมาก พี่ๆได้ไปคุ้มแน่นอนเพราะว่าน้องเอกจัดหนักจัดเต็มแบบ 360 องศา รวมไปถึงสายสะพายเวลาใช้แล้วคือดูหรูมากเพราะว่าวัตถุดิบอัดแน่นมากเหลือเกินนะคะ 2,200 บาทซับในเป็นหนังวัวอีกแค่ค่าข้างใน แค่ซับในอย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะ ชอบสินค้าตัวไหนแคปภาพ แล้วก็ inbox มาสอบถามได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
มีทั้งหมด5สีค่ะ